ครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy ด่านที่363นะครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะครับเล่นเลยครับ ไอเทมจรวดจงมา
เลิศอ่ะ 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 ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดยอด
อือหือ
ดีงาม สุดยอด
มันหมดแล้วมันวะ
เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ
โอ้โห
เลิศอ่ะ สุดยอด
ตอนนี้เราเหลืออีกแค่3 4น้ำเงินนะครับเอ้ย3บล็อกใส่นะครับ กับอีกแค่2มูฟ
สุดยอด
โอ้โห เป็นไงล่ะครับ แผนการเรา จัดการซะสีส้ม โอ้โห ผ่านไปแล้วครับด่านนี้ โคตรสุดยอดไปเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เลิศอะ
เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ เกมนี้